HONOR X ไฟว์ บี Plus โทรศัพท์ราคาประหยัด อึดถึกทน display สวย คมชัด แสงสีก็โอเคนะครับ HONOR X ไฟว์ บี Plus เนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Honor คอนเซปต์ของเครื่องนี้นะครับก็คือความอึดทนของเขา ความคมชัดแล้วก็ความคุ้มค่าของเขานะครับ โทรศัพท์เครื่องเนี่ยราคาแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าราคาแค่นี้เครื่องเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเรื่องของดีไซน์ของ X ไฟว์ บี Plus กันดีกว่าครับ ซึ่งดีไซน์ของเขานะครับก็จะ simple มาก ๆ นะครับ แล้วก็จะออกแนว minimal ดูทนนะครับ อันเนี้ยจะเป็นพลาสติก back นะครับ ซึ่งสีเนี้ยจะมีสีดำด้วยเป็น midnight black และในด้านของ physical feature นะครับ ก็เราจะมีตัวปุ่ม volume ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีรูหูฟัง ยู เอส บี C port แล้วก็ลำโพงตัวหนึ่งนะครับ จุดขายของ HONOR X ไฟว์ บี Plus ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ของเขา อึดแล้วก็ใช้งานได้ยาวนะครับ ซึ่งสเปคของเขาก็คือ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมอันนั้นถือว่าเยอะมาก ๆ นะครับ ของโทรศัพท์ราคานี้นะครับ แล้วถ้าทุกคนไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปดูที่แบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะมีเป็น สาม โหมดที่หลาย ๆ คนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว performance power saving แล้วก็ ultra power saving ซึ่งถ้าเราเปิดตัว ultra power saving ปุ๊บนะครับ ใช้งานได้ ร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าก็จะจำกัดบางแอปพลิเคชันที่คุณใช้ได้นะครับ และในเรื่องของความเร็วของ HONOR X ไฟว์ บี Plus นะครับ เขาก็จะเป็น RAM สี่บวกสี่ กิกะไบต์ HONOR RAM Turbo และความจุที่ติดมากับเครื่องนะครับ ก็คือ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าทุกคนอยากเพิ่มความจุของเครื่องนี้นะครับ คุณก็จะใส่ตัว Micro เอส ดี ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ แถมเครื่องเนี่ยเขาเป็น Dual SIM ด้วย นี่ Dual SIM แล้วก็ใส่ตัว Micro เอส ดี ได้ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง Android แต่ว่า run อยู่บน Magic โอ เอส ซึ่งก็จะเป็น โอ เอส ของทาง Honor ก่อนอื่นนะผมมาเปิดเรื่องของ YouTube เลยดีกว่า ณ ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าก็โอเค ตอนแรกผมก็กลัวว่าเขาจะกระตุกหรือว่าภาพจะไม่ชัด แต่ถือว่า Display สวย คมชัด แสงสีก็โอเคนะครับ แล้วก็ yeah it's okay สามพัน บาท ผมโอเคมากเลยนะครับ และในเรื่องของกล้องนะครับ ผมอะว้าวมากๆนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ในราคา สามพัน กว่าบาท ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ โทรศัพท์เครื่องเนี่ยเขามี เอ ไอ ด้วยนะครับ โดยเฉพาะ เอ ไอ ในด้านของการถ่ายรูป ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้นะครับเขาจะเพิ่มความชัด ความเคลียร์ ความสว่างของรูปภาพนะครับ เป็นตัว เอ ไอ Ultra Clear และนอกจาก เอ ไอ ในกล้องนะครับเขาก็จะมี เอ ไอ อีกหลายตัว ซึ่งจะทำให้การใช้โทรศัพท์ของคุณสะดวกขึ้นนะครับ และความลื่นไหลหรือ feeling ของโทรศัพท์เขาอะจะเป็นยังไงเหรอ ก็ถ้าเรามาดูเรื่องของ Home Page ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ถือว่าแบบ smooth ร้อยสี่สิบสี่ Hz หรือว่า responsive มากๆ แต่ว่าใช้ได้ครับ โอเคเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ความลื่นไหลหรือความ responsiveness ก็ประมาณนี้ ผมก็โอเคนะครับ แต่ทุกคนก็ต้องลองไปทดลองใช้ดูว่าความลื่นไหลเนี่ยโอเคกับคุณหรือเปล่า หลังจากได้ใช้ Honor X ไฟว์ บี Plus นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นโทรศัพท์ที่คุ้มค่ามาก ๆ นะครับ ราคา สามพัน กว่าบาท ได้กล้องที่คมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี เอ ไอ หน้าจอโอเคนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ได้ สอง วันเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามาก ๆ นะครับ กับคนที่เน้นการใช้งาน